สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันอังคารที่ 22 ตุลาคม พุทธศักราช 2562 ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐิน ณ วัดบวรนิเวศวิหาร และวัดเทพศิรินทราวาส วันนี้เวลา 16:38 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดา และสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา ไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐิน ณ วัดบวรนิเวศวิหารเมื่อเสด็จเข้าสู่พระอุโบสถทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธชินสีห์พระประธานพระอุโบสถแล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมราชสรีรางคารพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 และพระบรมราชสรีรางคารพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรรัชกาลที่ 9 ซึ่งบรรจุภายใต้ฐานพุทธบัลลังก์พระพุทธชินสีห์เสร็จแล้วทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐิน วัดบวรนิเวศวิหารเดิมชื่อว่าวัดใหม่เป็นพระอารามหลวงชั้นเอกชนิดราชวรวิหารสร้างขึ้นในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 3 โดยสมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาศักดิพลเสพกรมพระราชวังบวรสถานมงคลมีสถาปัตยกรรมแบบไทยผสมจีนภายในพระอุโบสถประดิษฐานพระพุทธรูปสำคัญ2องค์ได้แก่พระพุทธชินสีห์และพระสุวรรณเขตเป็นวัดที่ประทับของรัชกาลที่ 4 ถึงรัชกาลปัจจุบันขณะทรงผนวด ตลอดจนเป็นที่ประทับของสมเด็จพระสังฆราช4พระองค์ได้แก่สมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาปวเรศวริยาลงกรณ์สมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวชิรญาณวโรรสสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณวงศ์และสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก นอกจากนี้ยังเป็นที่ตั้งของมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยซึ่งเป็นสถาบันการศึกษาของสงฆ์แห่งแรกในประเทศไทยอีกทั้งเป็นวัดประจำรัชกาลที่ 6 และรัชกาลที่ 9 ด้วยปัจจุบันมีพระสงฆ์สามเณรจำพรรษา 124 รูป เวลา 17:30 น.เสด็จพระราชดำเนินยังวัดเทพศิรินทราวาสในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินเป็นวัดที่2ทั้งนี้วัดเทพศิรินทราวาสเป็นพระอารามหลวงชั้นโทชนิดราชวรวิหารที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างขึ้นเมื่อปี 2419 เพื่อทรงอุทิศพระราชกุศลถวายแด่สมเด็จพระบรมราชชนนีซึ่งเสด็จสวรรคตตั้งแต่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวยังทรงพระเยาว์พร้อมทั้งพระราชทานนามว่าวัดเทพศิรินทราวาสตามพระนามของสมเด็จพระบรมราชชนนีเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติจากนั้นในปี 2436 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างสุสานหลวงไว้ภายในวัดด้วยมีพระราชประสงค์ให้เป็นฌาปนสถานสำหรับพระราชวงศ์ที่ไม่ได้สร้างพระเมรุณท้องสนามหลวงรวมทั้งสร้างพระพลาอิสริยาภรณ์เพื่อเป็นที่ตั้งพระศพพระเจ้าลูกยาเธอพระองค์เจ้าอิสริยาภรณ์ต่อมาทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ใช้เป็นพระพลาที่ประทับเมื่อเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชทานเพลิงศพรายอื่น ภายในวัดมีสถาปัตยกรรมสำคัญได้แก่พระอุโบสถที่มีขนาดใหญ่และตกแต่งด้วยลายรดน้ำอย่างงดงามที่ซุ้มประตูหน้าต่างและเพดานสลักรูปเครื่องราชอิสริยาภรณ์นอกจากนี้ยังเป็นที่ประดิษฐานพระนิรันตรายพระพุทธรูปประจำพระองค์พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 ซึ่งพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้อัญเชิญมาประดิษฐานเมื่อปี 2421 ปัจจุบันสมเด็จพระธีรญาณมุนีเป็นเจ้าอาวาสมีพระสงฆ์จำพรรษา 84 รูป
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้คณะบุคคลเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท เวลา 19:05 น.วันนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้หม่อมราชวงศ์ปริยนันทนารังสิตประธานกรรมการมูลนิธิวิภาวดีรังสิตและนายปานศักดิ์รังสีพรามณกุลเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเทวรูปพระพิฆเนศหยกจากสาธารณรัฐอินเดียหนังสือพระนิพนธ์ในสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาชัยนาทนเรนทรไปเมืองนอกครั้งแรกร.ศ. 118 และหนังสืออนุสรณ์ 40 ปีวิภาวดีรังสิตเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาวันที่ 28 กรกฎาคม 2562 เวลา 19:15 นาทีพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้คุณหญิงโรสบริบาลบุรีพันธ์ประธานกรรมการที่ปรึกษามูลนิธิเด็กโสสะแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์และพลตำรวจตรีนรวัฒน์เจริญรัชภาคประธานกรรมการอำนวยการมูลนิธิเด็กโสสะแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์นำคณะกรรมการมูลนิธิเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายพระพรชัยมงคลกับทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินในนามส่วนบุคคลโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยเนื่องในโอกาสพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพุทธศักราช 2562 และพระราชพิธีสถาปนาเฉลิมพระนามาภิไธยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากสถาบันการพยาบาลศรีสวรินทิราสภากาชาดไทยประจำปีการศึกษา 2561 วันนี้เวลา 14 นาฬิกา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกแทนพระองค์ไปยังห้องประชุมออดิทอเรียมชั้น 12 อาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาหลักสูตรพยาบาลศาสตร์บัณฑิตสถาบันการพยาบาลศรีสวรินทิราสภากาชาดไทยประจำปีการศึกษา 2561 จำนวน 197 คน สถาบันการพยาบาลศรีสวรินทิราสภากาชาดไทยเดิมชื่อวิทยาลัยพยาบาลสภากาชาดไทยต่อมาได้ยกฐานะขึ้นเป็นสถาบันอุดมศึกษาด้านการพยาบาลและได้รับพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้ใช้ชื่อว่าสถาบันการพยาบาลศรีสวรินทิราสภากาชาดไทยเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวีพระพันวษาอัยยิกาเจ้าที่มีพระมหากรุณาธิคุณด้านการศึกษาการแพทย์การสาธารณสุขและวิชาชีพพยาบาล โอกาสนี้พระราชทานพระราโชวาทแก่ผู้สำเร็จการศึกษาความว่าบัณฑิตทั้งหลายได้อุตสาหะเล่าเรียนจนสำเร็จการศึกษาเป็นบัณฑิตพยาบาลแล้วเชื่อว่าแต่ละคนคงมีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะประกอบวิชาชีพพยาบาลให้บรรลุถึงความสำเร็จและความเจริญมั่นคงในภายหน้า การจะทำให้ได้ดังที่กล่าวจำเป็นต้องอาศัยความรู้เป็นเครื่องมือสำคัญสำหรับไปใช้ปฏิบัติงานทั้งความรู้ในสาขาวิชาการพยาบาลที่บัณฑิตเล่าเรียนมาและความรู้ในด้านอื่นๆที่เกี่ยวข้องตลอดจนความรู้อย่างที่เรียกกันว่าความรู้รอบตัวซึ่งเมื่อประกอบส่งเสริมเข้าด้วยกันแล้วจะเกื้อกูลให้แต่ละคนเป็นผู้รู้ลึกรู้กว้างและทันการทันสมัยจึงขอให้บัณฑิตทุกคนหมั่นศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมให้ยิ่งลึกซึ้งและกว้างขวางขึ้นอยู่เสมอแล้วนำความรู้ที่มีอยู่มาปรับใช้ให้เหมาะสมกับงานกับสถานการณ์และกรณีต่างๆบนพื้นฐานของจรรยาบรรณวิชาชีพอุดมการณ์สภากาชาดไทยและอัตลักษณ์บัณฑิตของสถาบัน ถ้าทำได้ก็มั่นใจได้ว่าแต่ละคนจะสามารถสร้างสรรค์ความสำเร็จและความเจริญก้าวหน้าให้แก่ตนเอง แก่วิชาชีพพยาบาล และแก่ชาติบ้านเมืองได้อย่างยั่งยืนแท้จริง
สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงรับฟังบรรยายการดำเนินงานด้านวิจัยของศูนย์วิจัยมะเร็งแห่งสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีณเมืองไฮเดลเบิร์กสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี
วันที่ 21 ตุลาคม พุทธศักราช 2562 เวลา 14 นาฬิกาตามเวลาท้องถิ่นของสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี ซึ่งช้ากว่าประเทศไทย 5 ชั่วโมง ศาสตราจารย์ดร.สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี องค์ประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์และองค์ประธานราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เสด็จไปยังศูนย์วิจัยมะเร็งแห่งสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี เมืองไฮเดลเบิร์ก โดยมีศาสตราจารย์ดร.โจเซฟพุกตา ผู้อำนวยการด้านบริหาร ศูนย์วิจัยมะเร็งแห่งสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี พร้อมด้วยคณะผู้บริหารและข้าราชการ สถานเอกอัครราชทูตณกรุงเบอร์ลินเฝ้ารับเสด็จ ในการนี้ศาสตราจารย์ดร.โจเซฟพุกตาผู้อำนวยการศูนย์วิจัย กล่าวว่ารู้สึกปลาบปลื้มเป็นล้นพ้น ที่เสด็จเยือนศูนย์วิจัยมะเร็งแห่งสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีในอีกวาระหนึ่งในวันนี้ ทั้งนี้ศูนย์วิจัยมะเร็งแห่งสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี หรือ DKFC มีประวัติศาสตร์ความสัมพันธ์มายาวนานกับประเทศไทย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง องค์ประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์และองค์ประธานราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ได้เคยเสด็จมาเยือนศูนย์วิจัยหลายครั้งในรอบ 30 ปีที่ผ่านมา ครั้งนี้นับเป็นโอกาสอันดียิ่ง ที่จะได้ขยายความร่วมมือด้านการศึกษาและวิจัย กับราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับรังสีรักษา ฟิสิกส์การแพทย์ และชีวสารสนเทศ ด้วยศูนย์วิจัยมะเร็งแห่งนี้เป็นองค์กรวิจัยด้านโรคมะเร็งที่ใหญ่ที่สุดในสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี มีบุคลากรกว่า 3,000 คน มีนักวิจัยและนักวิทยาศาสตร์ 1,300 คน นักศึกษาปริญญาเอก จากทั้งในสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีและนานาชาติกว่า 400 คน มีผลงานวิจัยระดับโลกจำนวนมาก รวมทั้งมีผู้ได้รับรางวัลโนเบล 2 คน โอกาสนี้ดร.กาน่า พราคาส บาลาสุบรามาเนียน นักชีวสารสนเทศโรคมะเร็ง ได้บรรยายเรื่องการใช้ข้อมูลระดับยีนและโมเลกุล ในการประเมินและตัดสินการรักษาผู้ป่วยมะเร็งแบบแม่นยำ ที่เรียกว่า Precision Oncology โดยนักชีวสารสนเทศจะมีส่วนร่วมในการเตรียมข้อมูลที่ได้จากการวิเคราะห์เซลล์มะเร็งด้วยเทคนิค Next Generation Sequencing เพื่อนำเสนอในที่ประชุมคณะกรรมการผู้เชี่ยวชาญกำหนดแผนการรักษา ซึ่งประกอบด้วยคณะแพทย์และบุคลากรทางการแพทย์ผู้เชี่ยวชาญสหสาขา นักวิทยาศาสตร์ และนักชีวสารสนเทศ ที่ร่วมกันพิจารณาตัดสินแนวทางการรักษาที่เหมาะสม และดีที่สุดสำหรับผู้ป่วยแต่ละราย เพื่อให้ผู้ป่วยมะเร็งได้รับการรักษาที่เหมาะสม มีโอกาสรอดชีวิต และมีคุณภาพชีวิตที่ดี พร้อมกันนี้ส่งรับฟังบรรยายเรื่องการใช้เทคนิคใหม่ในการตรวจหา DNA ของเซลล์มะเร็งในเลือดที่เรียกว่า Circulating Cell Free DNA หรือ cfDNA ในการตรวจหามะเร็งในเลือดผู้ป่วย โดยนายปิติทัศน์ ปูรณโชติอาจารย์ประจำคณะแพทยศาสตร์และการสาธารณสุข วิทยาลัยวิทยาศาสตร์การแพทย์เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์และปัจจุบันเป็นนักศึกษาระดับปริญญาเอกมหาวิทยาลัยไฮเดลเบิร์ก ทั้งนี้ในปัจจุบันการวิเคราะห์ข้อมูลรหัสพันธุกรรมของเซลล์มะเร็งทำให้การรักษามะเร็งมีความถูกต้องแม่นยำและมีประสิทธิภาพมากขึ้นแต่เนื่องจากการเก็บตัวอย่างชิ้นเนื้อมะเร็งตลอดระยะเวลาการรักษานั้นมักทำได้ยากต้องอาศัยการผ่าตัดเก็บชิ้นเนื้อหรือในบางครั้งได้ชิ้นเนื้อจำนวนน้อยไม่พอเพียงจึงได้มีการพัฒนาการเก็บตัวอย่าง DNA จากเลือดของผู้ป่วยที่เรียกว่า cfDNA ดังกล่าวซึ่งคาดว่าจะทำให้การตรวจหามะเร็งได้สะดวกยิ่งขึ้นสามารถติดตามผลการรักษาของมะเร็งได้ตลอดทำให้แพทย์สามารถออกแบบการรักษามะเร็งได้อย่างถูกต้องแม่นยำและมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นซึ่งสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงให้ความสนพระทัยเป็นอย่างยิ่งเพื่อการประยุกต์ใช้ส่งเสริมสุขอนามัยของประชาชนชาวไทยให้ปลอดภัยจากโรคร้ายโดยเฉพาะโรคมะเร็งต่อไป โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์วางพวงมาลาเนื่องในวันที่ระลึกทหารผ่านศึกเกาหลีที่จังหวัดชลบุรี วันนี้เวลา 11 นาฬิกา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปวางพวงมาลาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเนื่องในวันที่ระลึกทหารผ่านศึกเกาหลีณอนุสาวรีย์ทหารผ่านศึกเกาหลีค่ายนวมินทราชินีกรมทหารราบที่ 21 รักษาพระองค์อำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีตามที่รัฐบาลไทยได้กำหนดให้วันที่ 22 ตุลาคมของทุกปีเป็นวันที่ระลึกทหารผ่านศึกเกาหลีซึ่งเกิดขึ้นเมื่อปี 2493 โดยทหารไทยได้สร้างวีรกรรมไว้หลายครั้งที่นับเป็นความกล้าหาญและเด็ดเดี่ยวของทหารไทยจนได้รับสมญานามจากชาติพันธมิตรว่าพยัคฆ์น้อยซึ่งมีทหารไทยเสียชีวิตจำนวน 136 นาย เป็นทหารบก 130 นาย ทหารเรือ 4 นาย และทหารอากาศ 2 นาย รัฐบาลไทยโดยกองทัพบกจึงได้สร้างอนุสาวรีย์ทหารผ่านศึกสงครามเกาหลีขึ้นเพื่อรำลึกถึงวีรกรรมของทหารไทยในครั้งนั้น
ผู้แทนหน่วยงานคณะบุคคลและประชาชนไปลงนามถวายพระพรสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีและพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถให้ทรงมีพระพลานามัยแข็งแรง วันนี้ที่อาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยมีผู้แทนหน่วยงานคณะบุคคลและประชาชนนำแจกันดอกไม้ไปทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายหน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพร้อมกับลงนามถวายพระพรให้ทรงหายจากพระอาการประชวรโดยเร็วอาทิเจ้าหน้าที่กรมฝนหลวงและการบินเกษตรผู้บริหารและพนักงานธนาคารแห่งประเทศไทยสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสหพันธ์คนดนตรีแห่งประเทศไทยผู้บริหารคณาจารย์และนักเรียนโรงเรียนบรมราชินีนาถราชวิทยาลัยจังหวัดราชบุรีผู้บริหารและพนักงานกลุ่มปตท.สถาบันวิทยาสิริเมธีและโรงเรียนกำเนิดวิทย์ คณะผู้แทนจุฬาราชมนตรีข้าราชการกรมกิจการพลเรือนทหารบกผู้บริหารเจ้าหน้าที่วิทยาลัยเทคโนโลยีสยามบริหารธุรกิจกรรมการศูนย์เครือข่ายการเรียนรู้เพื่อภูมิภาคผู้บริหารคณาจารย์โรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบคณะกรรมการมูลนิธิเด็กอ่อนในสลัมในพระอุปถัมภ์สมาคมศิษย์เก่าแพทย์จุฬาลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์สภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์สมาคมศิษย์เก่าโชติเวชคณะโครงการหลวงดอยคำผู้บริหารและพนักงานธนาคารอาคารสงเคราะห์กรรมการผู้บริหารและพนักงานธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชนผู้บริหารและเจ้าหน้าที่คลินิกศูนย์แพทย์พัฒนาคณะสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังเอกอัครราชทูตประเทศญี่ปุ่นประจำประเทศไทยคณะกรรมการและผู้บริหารโรงพยาบาลเพียรฟ้ามูลนิธิคณะองค์การบริหารส่วนตำบลพุคาและโครงการรวมกันสู้อยู่อย่างพร้อมตำบลพุคาอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีตลอดจนผู้บริหารบริษัทกรุงไทยแทรกเตอร์จำกัด ขณะเดียวกันผู้แทนหน่วยงานคณะบุคคลและประชาชนนำแจกันดอกไม้ไปถวายหน้าพระรูปพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถพร้อมทั้งลงนามถวายพระพรให้ทรงมีพระพลานามัยแข็งแรงในเร็ววันอาทิ กรรมการศูนย์เครือข่ายการเรียนรู้เพื่อภูมิภาค คณะครูโรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบ คณะกรรมการกองทุนปลูกรากแก้วศาสนทายาทวัดพระรามเก้ากาญจนาภิเษกคณะนักศึกษาหลักสูตรวปอ.รุ่นที่ 62 สมาคมศิษย์เก่าแพทย์จุฬาลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์ คณะครูกาญจนาภิเษกวิทยาลัยช่างทองหลวง ผู้บริหารและคณาจารย์มหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพ ข้าราชการมณฑลทหารบกที่ 11 สมาคมวางแผนครอบครัวแห่งประเทศไทยในพระราชูปถัมภ์ กรรมการสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ คณะกรรมการสภาแม่ดีเด่นแห่งชาติในพระอุปถัมภ์ มูลนิธิมนตรีตราโมทในพระราชูปถัมภ์ เจ้าหน้าที่สำนักงานจัดการทรัพย์สินส่วนพระองค์ มูลนิธิอนุเคราะห์เด็กหญิงบ้านราชวิถีในพระอุปถัมภ์ มูลนิธิราชสกุลอินทรางกูล ผู้บริหารมหาวิทยาลัยสยาม คณะกรรมการศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง สำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ สมาคมศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพ คณะนักศึกษาภูมิพลังแผ่นดินรุ่นที่ 5 สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตลอดจนคณะกรรมการและผู้บริหารโรงพยาบาลเทียนฟ้ามูลนิธิ และคณะผู้บริหารคณาจารย์วชิราวุธวิทยาลัย